5 ของใช้ใกล้ตัวที่ทำให้เกิดสิวนะคะ หลาย ๆ คนเนี่ยระวังตัวเองได้เลยอันแรกเลยนะคะ ก็คือ makeup กับกันแดดค่ะ ไม่ใช่หมายความว่าห้ามแต่งหน้านะ แต่พอยสำคัญที่สุดคือสิ่งเหล่านี้ถ้าเราทำความสะอาดออกไม่เกลี้ยง มันจะก่อให้เกิดการอุดตัน ดังนั้นแต่งหน้าได้ทากันแดดได้ แต่เราต้องเน้นในเรื่องของการทำความสะอาดค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ แปรงแต่งหน้า หลาย ๆ คนเนี่ยแปรงแต่งหน้านะ ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่ง3 เดือน 6 เดือนยังไม่ทำความสะอาดแปรงแต่งหน้าเลย จริง ๆ แล้วอันเนี้ยมันเป็นแหล่งนะคะ ในการสะสมพวกเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อที่ก่อสิวต่างๆนะคะ เราควรเอาแปรงแต่งหน้านะคะไปล้างน้ำอุ่นหรือว่าผสมล้างกับแชมพูอ่อนๆนะคะ จากนั้นเอาปลายแปรงอะไปปัดบนผ้าขนหนูนะคะ เช็ดให้แห้งค่ะ แล้วก็ผึ่งทิ้งไว้ทำแบบนี้อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งถือว่าดีมากๆเลย อันที่ 3 ค่ะพี่ๆท่านไหนที่ใช้มอเตอร์ไซค์นะคะสายรัดหมวกกันน็อกนี่แหละหรือแม้กระทั่งหมวกกันน็อกบริเวณนี้ก็ก่อให้เกิดสิวเหมือนกันค่ะ เราควรจะต้องมีการทำความสะอาดด้วยนะคะ เป็นประจำนะ อันที่ 4 ค่ะ ปลอกหมอนเวลาที่เรานอนไปใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันที่หน้าเป็นสิ่งสกปรกตกค้างบริเวณเส้นผมต่างๆ สิ่งเหล่านี้มันก่อให้เกิดสิวมันก่อให้เกิดการอุดตันได้ เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นควรจะเปลี่ยนปลอกหมอนอยู่บ่อยๆนะคะ อย่างส่วนตัวทรายเนี่ยทรายจะเปลี่ยนปลอกหมอนวันเว้นวันเปลี่ยนปลอกหมอนตลอดเลยค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ โทรศัพท์มือถือนี่เลยตัวดีเลยเขาบอกเลยนะคะ ว่ามีการวิจัยว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ้าเราไม่คลีนหน้าจอดีๆนะคะ สิ่งที่ตามมาคือมันจะก่อให้เกิดสิวค่ะ เพราะว่าเราไปไหนเราก็จะถือมือถือตลอดเวลานะคะ ดังนั้นวิธีที่จะกันไม่ให้เกิดสิวได้ดีที่สุดคือการ cleansing หน้าจอมือถืออยู่เป็นประจำค่ะ เพียง 5 สิ่งนี้ค่ะ ก็ทำให้เราหลีกเลี่ยงจากการเกิดสิวได้แล้วนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ